วันนี้จะมาเล่น Goosebumps Night of Scares อีกครั้งครับผมซึ่งเราจะมาเล่นต่อในด่านที่สี่กันเลยครับผม ซึ่งผมจะเล่นแบบตั้งใจเล่นมากที่สุดแล้วนะ ไม่ตลกเหมือนครั้งไหนแล้วนะฮะ ใครว่าผมตลกนี่ไม่รู้เขาจะว่าไงเหมือนกัน โอเค เจอของของชิ้นแรกที่ต้องการแล้ว อืม ตรงนี้เป็นมุมเปิดไฟ เอ้ย ปิดดีกว่า โอเค ซ่อน มันจะเข้ามาได้ไหมนะ นั่นไง กะไปแล้ว ว่ามันต้องเข้ามา <laughs> ไม่ตลกเลยใช่ไหม โอ้โห มันมากับหมาป่าเดียวดาย <laughs> นั่นไง โอ้โห มากับเกรฟยาร์ดกูนด้วย <laughs> มึงไม่เห็นกูหรอก ไม่รู้ห้องนี้มันมีอะไรนะ อุ้ย อ้าว ไปท้าทายระบบมันอีกแล้ว โอ้ย มันเอาผมก่อนเลยอ่ะ เฮ้ย ช่างมัน เล่นใหม่ โอเค กลับมาเหมือนเดิมแล้ว โคตรปวดหัวที่สุดเลยกับด่านเช่นี้ที่สุดแล้ว <laughs> แล้วก็ มันต้องไปหลบตรงไหนวะ ตรงนี้ดีกว่า โอเค หลบใต้โต๊ะนี่แหละดี <laughs> ฮ่าฮ่า นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหม ผมฉลาด หืม ทำไมทำอะไรตรงนั้น โอ้โห เก็บยาร์ดกูนมา มาแต่ไกลเลยเนาะ แบบไม่รอดตั้งแต่ตาแรกเลย ไม่รู้ใครอะไรมานะ อืม ตอนนี้มันไม่เห็นเราหรอก มันไปแล้ว เอาอีกแล้ว โอ้ย เอาก่อนอีกแล้วเลย โอเค เอาใหม่หรือเอาไงดีวะ เออเอาใหม่ก็เอาใหม่เว้ย โอเค โอเค ไม่รู้มีอะไรอยู่ อือหือตัวตลกก็อยู่ข้างใต้อีก โอ้โห อะไรวะเนี่ย แบบอะไรครับเนี่ย กูรีบไปแล้ว <laughs> มาเลย กูรอทุบพวกมึง โอเคไป แล้วไปที่ห้องไปที่ห้องใต้ดินต่อ โอ้ยโอ้ย เอาอีกแล้ว เอาก่อนอีกแล้ว โอ้ย ที่เดิมอีกแล้ว โอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย โอเค ไปต่อ เอาใหม่เลยตั้งแต่ต้น โอเค แล้วก็ต้องไปข้างล่างต่อไปครัว แล้วก็ห้องทานข้าว แล้วก็ห้องนั่งเล่น แล้วก็ไปตรงอะไรวะ ชั้นใต้ดินก่อน คราวนี้เหมือนเราจะต้องไปชั้นใต้ดินนะ โอ้อันนี้เปิดไม่ออก แล้วก็น่าไปทางนั้นนะ อ๋อไปไม่ได้ แปลกจัง นี่กูซ่อนนี้แหละ โอเค ไม่รู้ว่าห้องใต้ดินไปทางไหนนะ
There are one or more pages in this room.
โอเค โอ้ตรงนี้เป็นห้องใต้ดิน อืมห้องดนตรีไม่มี อุ้ยแม่แม่แม่ไปเลยไอ้เหี้ย มึงแม่งแกล้งกู
Close the door, fast!
ไปแล้วดูผู้ชายพันดี ฮีโร่ฮีโร่ ใครเคยดูบ้างลูกผู้ชายพันดีอ่ะ แล้วก็ มันจะมีละครในช่องเจ็ดด้วย ที่แม่งชื่อว่านรสิงห์อ่ะ <sighs> พูดถึงนรสิงห์แล้วเคยเอนะ ฝึกบำเพ็ญตบะถ้าด้วยนะ ถ้าคุณรู้สึกร้อนๆขาอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเราจะเป็นอมตะไงล่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าใครเคยดูนรสิงห์บ้างนะ จะขจัดความชั่วให้สิ้นไป แต่ที่ยังมีลมหายใจ ไอ้เหี้ย เดี๋ยวทุ่มหน้าแหกเลย ไอ้ควายเอ้ย กูไม่อยากเก็บอะไรไว้ในใจ ขอโทษที่กูเป็นคนหยาบคาย เฮ้อ รู้แต่ว่า เอางี้ถ้าคนฉลาดพอ ก็จะรู้ว่า อืม ห้องใต้ดินมันอยู่ไหนวะ อย่าทำโว้ยอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้มีใครเคยดูบ้างนะไอ้ครัวกากากับเชฟหมีอ่ะ อืมอืมอันนี้ไม่ใช่ว่ะ นั่นมันทางไป อะไรวะ ไม่ได้เล่นนานกูลืมอืม อยู่ที่สภาพจิตกูแล้ว ไม่มีที่แผ่เมตตาเลย โอ้แม่งล็อกหมด อ่าห้องใต้ดินอยู่นี่ มารอดักตี มารอดักตีพวกลุงๆทั้งหลาย ในที่สุดกูก็ครบแล้วเว้ย รู้แต่พวกมึงเจอกูแน่แค่นั้นเอง รู้จักเปล่าไอ้สุรเพชรนักเลงเก่า เอ้ แต่
It's a cuckoo clock of doom. Do you know what this means? I don't. You should go read the book right now. It's my all-time favorite. I know I kind of lost Stay where you are. You can do this. Read the book. Find Slappy and open the book on him. Just make sure the lights are off and you don't have to Slappy.
โอเคจับกูตรงนี้แหละ วันนี้ดีหน่อยไม่โดนอะไร <laughs> โอเค ไม่รู้ว่าจะให้คลิปมันนานขนาดไหน โอเคเดี๋ยวไม่รู้ว่าพอพอหรือยังนะ แล้วก็เห็นคิดว่าคลิปมันอาจจะต้องเกินสิบนาทีอ่ะ
You're nothing without us.
โอ้จบแล้วเหรอ
In fact, we don't need you anymore.
เอ้า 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 นี่ตัดจบแล้วใช่ไหม เฮ้ย กลายเป็นหุ่นไม้แล้วก็อ้าว ไอ้โคตรหักมุมอ่ะ
You didn't even read the book.
โอเค
What a dummy.
ยังไม่หรอก
The clock doesn't just repeat the day over and over again.
โอ เค อันนี้แปลไม่ทัน
Age backwards.
จบแล้วใช่ไหม
Yes. <laughs> It's been an honor working with you, Twist. Let's immortalize our story in my new book. We'll call it
โอ้ย
The Night of Scares.
ค่ำคืนแห่งความกลัวนั่นแหละฮะ นี่จบแล้วใช่ไหม อ๋อ อ๋อ มี bonus chapter ด้วยฮะ แล้วก็ วี อาร์ bonus chapter แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกันว่า bonus chapter เป็นยังไง เดี๋ยวขอตัดไปเท่านี้ โอ้ bonus chapter โผล่มาสักทีครับผม เดี๋ยวไปลองดูกัน ว่ามันคืออะไรยังไง ต้องหาให้ครบเจ็ดแผ่นโดย มันจะไม่มีอะไร
Don't move, Stein.
เออ
Stay where you are. Coming for you, Stein. Here's Floppy.
อืม โอเค หลบตรงนี้แหละดี แล้วก็จะได้ไปดักตีมันได้ โอ้โห ไม่คิดว่าด่านโบนัสมันจะยากขนาดนี้นะเนี่ย โอเค ถ้าไม่มีอะไรในห้อง มันก็ทำได้แค่คุย โอ้โห โอเคน่าจะต้องหาหาตรงนี้ก่อน ค่อยๆหากันไป โอ้โห มาหาถึงถิ่นเลยเหรอเนี่ย ตอนนี้คิดได้ละ อืมมันแม่ง respawn มาใหม่อะ อืม โอ้โห
Coming for you, Stein. Don't move, Stein. Stay where you are. Don't move, Stein. Here's Sloppy. Coming for you, Stein.
อ้าว โอ้ โอเคคือว่าพอเหอะ ถ้ามันจะยากขนาดเนี้ย โอเคก็เป็นไงบ้างฮะสำหรับคลิปนี้ครับผมถ้าขอโทษที่เล่นไม่จบกับด่านโบนัสนะครับผม แล้วก็ถ้ารักกันชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับผมและถ้าหากคำพูดคำจาไม่สุภาพหรือผิดพลาดประการใดก็ขอประทานอภัยมาณที่นี้ด้วย และสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ